สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอนำคุณผู้ชมเข้าสู่การแข่งขันรถยนต์ทางเรียบรายการ Nitto 3K Racing Car Thailand นะครับซึ่งเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่ารายการนี้นี่มีไฮไลท์สำคัญของการแข่งขันในรุ่นของ Nitto 3K Isuzu One Make Race นะครับซึ่งเป็นการรวมตัวกันของเหล่าบรรดาผลิตภัณฑ์นะครับไม่ว่าจะเป็นยาง Nitto แบตเตอรี่ 3K แล้วก็รถยนต์ Isuzu นะครับที่ก่อให้เกิดงานดีๆแบบนี้ได้นี่ก็เป็นสนามที่ 2 ของการแข่งขันแล้วนะครับแม่บรรยากาศในการแข่งขันวันนั้นนี่ ท้องฟ้าเรียกว่าเป็นใจเหลือเกินนะครับไม่มีฝนฟ้าตกลงมานะครับแต่ฟ้าครึ้มๆนี่ก็เป็นบรรยากาศของการแนะนำเหล่าบรรดาผู้ให้การสนับสนุนแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายนะครับ
ปรบมือต้อนรับ ชัยยศ กินเลยนะครับหน้าตา
แล้วก็จะเป็นการแนะนำนักแข่งโอลานสารศิริรัตน์เอกชนินปิ่นเจริญนะครับสินนพพงษ์ไตรรัตน์อาชกันนะครับ
นะครับ
สัญญาพลเยี่ยม
ปีปิติพันธ์ครับตีน้อยครับ
ตีน้อยครับชวันวิทย์นะครับ
คุณากร
เจ้ากอล์ฟครับอิทธิพงศ์ครับนี่ครับเด็กชายกิรเกียรติทรงกฎนะครับ หนุ่มเม้งนะครับเม้งกันยางนะครับเจ้าโก้ครับแสนสุขกันยางครับ
แสนสุขกันยาคร แหมมาโนดหอมใหญ่ซีนอน
นี่ครับจากพัทยานครนี่ก็แม่ตีดีเซลทีดีและซิงนี่ครับตุ้ย
เนี่ยแหละอุ้ยเอฟ
AF แม่
โอครับออนครับ
เจ้าอุ๊บนะครับ แล้วก็นอตตี้ครับพิติพลนะครับ
นอตตี้ครับ นี่ครับทายาทหมอ
ทศพลเปี่ยมใยนะครับแม่มีสาวๆด้วยวรรณสารทองรุ่งนี่ครับโดมแบ็ควานิลานะครับ
โอ้โห ปล่อยผมให้รู้ คูณนี่ครับต้อง รักครับโอ้โหนี่ครับเอานะครับ
เจ้ากล้องนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของการแจกของรางวัลครับแม่
1 2 3 ไป เอาละครับนี่ครับแย่งกันเอาเองครับ โอ้โหนี่ครับ ยิงเข้าไปเลยครับโอ้โห ไม่มียั้งครับ
เชียร์ตุ้ยนะคะ เบอร์2ค่ะ
นี่ครับเอาแล้วครับบรรยากาศของพาเหรดพิตตี้นะครับโอ้โหกว่า10ชีวิตไฟเขียวขึ้นมาแล้วครับเอกชนินปิ่นเจริญนะครับออกมาแล้วเมื่อกี้ที่ล้อฟรีๆนั่นแหละครับเอาละครับสุดทางตรงลงเขาเดี๋ยวเรามาดูภาพบรรยากาศโอ้โหตีคู่กันมาเลยครับสุดยอดครับแม่ดูครับสุดทางตรงไม่มีครับ ไม่มีกิ๊กมีกักใดๆทั้งสิ้นผ่านไปได้ด้วยดีโอลานสารศิริขึ้นมานำนะครับตามมาด้วยสินนพพงษ์ไตรรัตน์โอ้โหมีลงย่าเบียดไปคันนึงแม่กิรเกียรติทรงกฎหมุนไปแล้วครับเอาละครับจะกลับมาได้หรือเปล่าเห็นไหมครับหมุนก็รอเดี๋ยวให้เพื่อนไปก่อนเดี๋ยวออกมาไล่ใหม่ ตอนนี้นะครับเป็นรอบแรกของการแข่งขันนะครับเท่าที่เห็นนี่โอ้โหโอลานอันดับ1สินนพพงษ์2โอ้โหเบียดกันเข้ามาครับแฟร์เพย์ครับอยู่ในเกมครับตอนนี้ เป็นโค้งเรียกว่าจะเข้าทางตรงแล้วหมายเลข15หมายเลข2นี่ตุ้ย AF นะครับไล่ขึ้นมาแล้วครับเจ้าตุ้ยแม่สนามนี้ขับดีเหลือเกินได้ข่าวว่าแม่ไปตะเวนซ้อมขับรถรอบประเทศเลยนะครับเพื่อจะเตรียมไปออสเตรเลียครับเจ้าตุ้ยนี่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับขับทั้งออฟโรดแล้วก็ขับทางเรียบโอ้โหตีคู่กันมาเลยครับเอาละครับชวันวิทย์กับเอกชนินโอ้โห เอกชนินแทงลายของชวันวิทย์นะครับแม่เอกชนินลงไปลุยฝุ่นอีกหนึ่งครั้งแล้วแม่ ตอนนี้นะครับมันเอาแล้วครับเอกชนินแม่บูเหลือเกินลิ้นหน้าหายไปท้ายหลุดแม่เอาแล้วครับนี่ครับสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมของรถยนต์ All New Isuzu One Make Race ครับแม่ทั้งเรียกว่าประหยัดแล้วก็สามารถแข่งขันได้ด้วยความคงทนของรถนะครับโอ้โหช่วงล่างตอนนี้บอกว่าดีเหลือเกินนะครับเอาละครับโอ้โหกลุ่มนี้ครับสัญญาพลเยี่ยมอาชกรันนะครับโอ้โหตีคู่ขึ้นมาครับโอ้ข้างหน้าเนี่ยอิทธิพลครับอิทธิพลกำลังหนีการไล่ล่าแม่ มันแล้วครับตอนนี้โอ้โหวันนั้นดูคุณผู้ชมนะครับเต็มสนามแน่นไปหมดเลยนะครับบรรยากาศดีๆอย่างนี้นะครับพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบุรีนะครับในวันที่ 6 7 8 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับเตรียมรับพวกเราด้วยนะครับกองทัพชุดใหญ่เลยกว่า 400 คันนะครับนอกจาก Nitto 3K สวนเมกเรสแล้วยังมีรถรุ่นอื่นๆโอ้โหเรียกว่าไปกันพร้อมหน้าพร้อมตาแน่นอนครับ วันที่6ถึง8นะครับกรกฎาคมย้ำอีกครั้งนึงครับเอาละครับมาดูการแข่งขันนะครับโอ้ผ่านมาหลายรอบครับเอกชนินปิ่นเจริญครับจาก PNP Super Wheel ตอนนี้โอ้โหไปท้ายอ้อยโอ้โหเรียงแถวกันมาเลยครับเห็นไหมครับชุดแต่งสวยๆเต็มรถไปหมดเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะครับยาง Nitto แบตเตอรี่ 3K รถยนต์ Isuzu ผู้ร่วมให้การสนับสนุนนะครับล้อแม็กจาก PNP Super Wheel นะครับ งานคาร์บอนเคฟลาสวยๆนะครับจากอากานะนะครับแล้วก็มีคลัชเบอร์รอลนะครับระบบเบรกนี่เป็นของ Run Stop นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับมีระบบไฟมาอีกแล้วนะครับเป็นของนี่ครับโอ้โหชวันวิทย์ราตรีสิทธิพันธ์นี่ครับระบบไฟนี่ครับจากแบงกินซีนอโอ้โหเปิด stroke light มาเลยนะครับแม่แบงกินนี่เขาบอกเดี๋ยวจะทำให้ทั้งสนามมาชมหน่อยเดียวลงข้างทางไปสักกันเอ้าข้างหลังนี่เกือบเกิดเหตุครับแม่อิทธิพลนะครับแทงกลับมากับเอกชนินแต่เห็นไหมครับ fair play นะครับไม่ดันเพื่อนเด็ดขาดนะครับอ้าวเกิดอะไรขึ้นหมายเลข21ครับโดมครับโอ้โหโดมแบ็กมานิลาครับล้อหน้าแตกนะครับเอาละครับทีม service กำลังเร่งเปลี่ยนเลยนะครับแม่จากอินไซต์ Isuzu เรซซิ่งครับออกมาได้แล้วครับแม่เอาละครับไล่กันต่อครับ จากแบงกินซีนอนครับชวันวิทย์ราตรีสิทธิพันธ์ครับจาก แบงกินโอ้โหขึ้นแทงขึ้นไปครับหมายเลข12นี่เจ้าโก้ครับแสนสุกัญญางกำลังไล่ขึ้นมาโอ้โหหมายเลข4ครับธีรเกียรติทรงกฎกลับมาได้อีกครั้งมาเอาละครับไล่กันอย่างสนุกสนานเลยครับวันนั้นนี่กองเชียร์นี่รอบสนามนี่โอ้โหหลายพันคนครับบอกว่าแม่เด็กๆเหล่านี้ขับได้ดีมากๆนี่เป็นน้องมือใหม่ทั้งนั้นนะครับเป็นเด็กใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะครับจาก NV ยางยนต์ครับโอลานสารธีรัตน์นี่ยังคงเป็นผู้นำอยู่อันดับ2นะครับเป็นใครสินมพงศ์นะครับแล้วก็ตอนนี้อันดับ3เจ้าโก้ขึ้นมาแล้วครับโอ้โหตรงนี้โอ้โหเอกชนินแม่ กระทบท้ายของชวันวิทย์ไปนิดนึงนะครับเรียกว่าเป็นจังหวะชะลอนะครับเอกชนินก็เบรกไม่อยู่จริงๆลงมาครับเดี๋ยวดูครับเขาต้องขอโทษขอโพยกันอยู่แล้วครับเป็นน้ำใจที่ดีของนักกีฬาของนักแข่งนะครับโอ้โหตอนนี้ไฟท้ายเอกชนินไปเสร็จแล้วเอาละครับยังแข่งกันได้อยู่แม่เอกชนินนี่วันนี้สงสัยจะพักผ่อนน้อยไปนิดครับตกซ้ายตกขวาการแข่งขันรถยนต์นี่ถือเป็นกีฬาอย่างหนึ่งนะครับแม่สัมภาษณ์เอกชนินมาแล้วก็บอกว่า เสียโอกาสจริงๆวันหลังต้องพักผ่อนให้ดีกว่านี้นะครับ ตอนนี้นะครับถือว่าเป็นกีฬานะครับการแข่งขันรถยนต์นี่แม่ ตอนนี้กกท.บอกว่าต้องพัฒนาขึ้นไปเรียกว่าไม่นานนะครับอีก2ปีเนี่ยอาจจะเห็น F1 นะครับมาวิ่งในเมืองไทยแน่นอนครับโอ้โหการแข่งขันผ่านเข้ามาครึ่งทางเกินครึ่งทางขึ้นมาแล้วโอ้โหเอกชนิน ปิ่นเจริญกับตีน้อยนี่ทุกสนามครับแต่เขาก็ fair play นะครับไม่มีเรียกว่าดันกันลงไปนะครับเป็นลายที่ว่าตีน้อยไปเต็มนะครับชวันวิทย์นี่ไปเต็มเอกชนินเบียดเข้ามาก็ต้องตกอย่างนั้นแหละครับแต่ว่าก็ fair play กันอยู่นะครับโอ้โหตอนนี้ดูการไล่ครับติดขึ้นมาเลยครับโอ้โหครับการแข่งขันนี่เขาแบ่งออกเป็น3กลุ่มนะครับในกลุ่มที่1นี่เป็นสีแดงกลุ่ม2เป็นสีเหลืองและกลุ่มที่3เป็นสีเขียวนะครับเพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสในการรับรางวัลนะครับรับตำแหน่งเอาละครับป้าย last lap ขึ้นมาแล้วใครที่ช้านี่ก็จะมีธงฟ้านะครับแม่กรรมการเราก็ใจดีเหลือเกิน ภาพมันๆแบบนี้นะครับไปดูของจริงครับวันที่ 6-8 กรกฎาคมนี้นะครับสนามแก่งกระจานเซอร์กิตนะครับพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบุรีและใกล้เคียงนี่กาไว้ในปฏิทินเลยนะครับแหมเรียกว่าสมุทรสงครามสมุทรสาครใกล้ๆนั้นนี่เตรียมตัวครับไปดูเด็กเหล่านี้นะครับเป็นน้องใหม่ๆจริงๆนะครับแล้วก็ขับได้ดีเหลือเกินครับอันดับหนึ่งนี่ โอลานสารศิริรัตน์นะครับจาก NV ยังยนต์แหมยังนำมาครับอันดับ2นี่เป็นสินนพพงษ์ไตรรัตน์แล้วก็เรียบร้อยครับโอลานสารศิริรัตน์นะครับ ตามมาด้วย สินนพพงษ์ไตรรัตน์แล้วก็อันดับ3นะครับโอ้โหเป็นใครครับโอ้โหข้างหลังนี่แย่งกันเข้ามาแล้วครับเอกชนินอิทธิพงษ์แม่ชวันวิทย์เรียบร้อยกันไปครับจบการแข่งขันเห็นไหมครับทุกอย่างเหมือนเดิมครับเรียบร้อยครับเป็นเพื่อนครับลงมานี่แม่ชุดแดงๆนี่ หล่อทุกคนครับโอ้โหดูกองเชียร์ครับนี่เป็นบรรยากาศของการรับรางวัลนะครับ ในกลุ่มสีเขียวครับชูเกียรติหนองใหญ่ปกรณ์ธรรมโชติเกียรติกมลล่าทาหรือตุ้ย AF นี่เป็นคลาส overall นะครับอันดับ1โอรานสารศิริรัตน์นะครับอันดับ2สินพงษ์ไตรรัตน์อันดับ3นะครับชวันวิทย์วาปีสิทธิพันธ์นะครับ
อันดับ 2 เป็น
อย่าลืมนะครับพี่น้องชาวจังหวัด เพชรบุรีนะครับและจังหวัดใกล้เคียง
ดีครับปรบมือให้ทุกคนด้วยครับยินดีครับนี่ครับเป็นชมหน้าผู้ได้รับรางวัลนะครับ
6-8 กรกฎาคมนี้นะครับ ไปเชียร์ไปชมน้องๆเหล่านี้ได้นะครับมีกิจกรรมโอ้โหล้นหลามเลยนะครับอย่าลืมนะครับ